ปลดล็อกศักยภาพสูงสุดในตัวคุณ พัฒนาตนเองขึ้นไปอีกระดับ สวัสดีครับ วันนี้จะชวนทุกคนมาสำรวจขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นั่นก็คือ ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณทุกคนนี่แหละครับ เคยไหมครับที่รู้สึกว่า ฉันทำได้มากกว่านี้ หรือชีวิตนี้น่าจะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้สิ ความรู้สึกนั้นแหละครับ คือเสียงกระซิบจากศักยภาพสูงสุดในตัวคุณ เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับพลังที่ซ่อนอยู่มากมาย แต่บ่อยครั้งเราก็มองข้ามมันไป หรือไม่รู้ว่าจะดึงมันออกมาใช้ได้อย่างไร อะไรคือ ศักยภาพที่แท้จริง และเราจะปลดล็อกพลังนั้นออกมาได้อย่างไร ไม่ใช่แค่ทำให้ชีวิตดีขึ้นนิดหน่อย แต่เพื่อพัฒนาตนเองขึ้นไปอีกระดับ แบบที่อาจจะไม่มีใครเคยคิดมาก่อน เตรียมสมุดปากกามาจด หรือเปิดใจรับฟังกันได้เลยครับ เพราะสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจคำว่า ศักยภาพกันก่อนครับ หลายคนอาจจะคิดว่า ศักยภาพคือการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ มีพลังวิเศษ หรือต้องเป็นอัจฉริยะที่ทำอะไรยากๆได้เท่านั้น แต่จริงๆ แล้ว ศักยภาพคือความสามารถที่ยังไม่ถูกนำมาใช้ หรือยังไม่ถูกพัฒนาอย่างเต็มที่ มันคือความเป็นไปได้ที่ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทำอาชีพอะไร มีอายุเท่าไหร่ ศักยภาพนี้มีอยู่ในตัวคุณเสมอครับ ลองนึกภาพต้นโอ๊กเล็กๆสิครับ ในเมล็ดโอ๊กนั้น มีศักยภาพที่จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่แข็งแกร่ง ให้ร่มเงาได้มากมาย แต่มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้า เมล็ดนั้นไม่ได้รับการบำรุง ไม่ได้รับแสงแดด ไม่ได้รับน้ำ และไม่ถูกปลูกลงในดินที่ดี คนเราก็เหมือนกันครับ เรามีเมล็ดพันธุ์แห่งศักยภาพอยู่แล้วในตัว แต่เราต้องรู้วิธีปลูก และวิธีดูแลให้มันเติบโต เราจะมาคุยกันถึง สาม เสาหลักสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพสูงสุด และพัฒนาตนเองไปอีกระดับครับ เสาหลักที่ หนึ่ง เข้าใจและยอมรับตัวตนที่แท้จริงของคุณ ก้าวแรกสู่การปลดล็อกศักยภาพ ไม่ใช่การวิ่งตามเทรนด์หรือพยายามเป็นเหมือนใคร แต่คือการรู้จักและเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งครับ สำรวจคุณค่าและความเชื่อ อะไรคือสิ่งที่คุณให้ความสำคัญที่สุดในชีวิต ครอบครัว อิสรภาพ ความสำเร็จ การช่วยเหลือผู้อื่น คุณค่าเหล่านี้จะกำหนดทิศทางการตัดสินใจของคุณ เมื่อคุณรู้ว่าคุณค่าของคุณคืออะไร การกระทำของคุณก็จะสอดคล้องกัน และคุณจะรู้สึกเติมเต็มมากขึ้นครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณให้คุณค่ากับอิสรภาพมากๆ แต่ทุกวันนี้คุณยังทำงานที่จำกัดอิสระคุณไว้ คุณอาจจะรู้สึกไม่มีความสุข และไม่สามารถดึงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ คุณอาจจะต้องเริ่มมองหางานที่ยืดหยุ่นขึ้น หรือสร้างรายได้เสริมที่ให้อิสระมากขึ้น ค้นหาจุดแข็งและพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ เราทุกคนมีจุดแข็งครับ บางทีเราก็มองข้ามไปเพราะมันเป็นสิ่งที่เราทำได้ง่าย จนไม่คิดว่ามันพิเศษ ลองถามตัวเองดูว่า คุณทำอะไรแล้วรู้สึกสนุก อะไรที่คุณทำได้ดีกว่าคนอื่น โดยไม่ต้องพยายามมาก คนรอบข้างมักจะมาขอคำปรึกษาเรื่องอะไรจากคุณ ตัวอย่างเช่น คุณณเด่นอาจจะเก่งเรื่องการออกแบบ การเขียน การตัดต่อหรือการถ่ายภาพ ซึ่งเป็นพรสวรรค์ที่สามารถนำไปสร้างรายได้ และสร้างคุณค่าได้จริงครับ หลายครั้งศักยภาพสูงสุดก็ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราทำได้ดีอย่างเป็นธรรมชาติ เผชิญหน้ากับจุดอ่อนอย่างเข้าใจ การยอมรับจุดอ่อนไม่ใช่ความอ่อนแอครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนา เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่เราต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เรายังต้องพัฒนา เพื่อไม่ให้มันเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของเราครับ ตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะพูดไม่เก่ง หรือขี้อาย นี่คือจุดอ่อน แต่ถ้าเรายอมรับและค่อยๆ ฝึกฝน เช่น ลองพูดหน้ากระจก อัดเสียงตัวเองพูด หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่ต้องสื่อสารบ่อยขึ้น จุดอ่อนนั้นก็สามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้ครับ ก้าวข้ามความเชื่อที่จำกัด หรือ limiting belief นี่คือตัวร้ายที่คอยฉุดรั้งเราไว้ครับ ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เก่งพอ ฉันแก่เกินไปแล้ว ความคิดเหล่านี้คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองและจำกัดศักยภาพของเราไว้ครับ วิธีแก้ ลองตั้งคำถามกับความเชื่อเหล่านั้นครับ จริงเหรอที่ฉันทำไม่ได้ อะไรคือหลักฐานที่ว่าฉันไม่เก่งพอ หลายครั้งที่เราจะพบว่ามันเป็นแค่เสียงในหัวที่คอยหลอกเราครับ เสาหลักที่ สอง สร้างแผนที่ชีวิตและลงมือทำอย่างมีกลยุทธ์ เมื่อคุณเข้าใจตัวเองแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ การสร้างแผนที่ชีวิตครับ แผนที่นี้จะนำทางให้คุณเดินไปสู่การปลดล็อกศักยภาพสูงสุดได้อย่างชัดเจน ตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่เริ่มจากจุดเล็กๆ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จะจุดประกาย แต่การเริ่มต้นเล็กๆ จะทำให้คุณลงมือทำได้จริง S คือ specific เฉพาะเจาะจง อยากเก่งภาษาอังกฤษไม่ใช่เป้าหมายที่ดีพอ ต้องเป็น ฉันจะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษกับต่างชาติได้คล่องแคล่วในภายใน หก เดือน M คือ measurable วัดผลได้ อ่านหนังสือจบ สิบ เล่ม ไม่ใช่แค่อ่านหนังสือเยอะๆ A คือ achievable ทำได้จริง ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่ไม่เพ้อฝัน R คือ relevant เกี่ยวข้อง เป้าหมายนี้สำคัญและสอดคล้องกับคุณค่าและสิ่งที่คุณอยากเป็น T คือ time bound มีกรอบเวลา กำหนดวันสิ้นสุดที่ชัดเจน สร้างเส้นทางหรือ roadmap สู่เป้าหมาย ซอยเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่ทำได้ในแต่ละเดือน แต่ละสัปดาห์ แต่ละวัน ตัวอย่างเช่น ถ้าเป้าหมายคือ มีรายได้จาก YouTube หนึ่งแสน บาทภายใน หนึ่ง ปี เป้าหมายย่อย คือลงคลิปสัปดาห์ละ สาม คลิป ศึกษา เอส อี โอ YouTube หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน สร้างคอนเทนต์ตาม Insight หนึ่งครั้งต่อเดือน พลังการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ การปลดล็อกศักยภาพไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำอะไรครั้งเดียว แต่เกิดขึ้นจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่องครับ ตัวอย่างเช่น การออกกำลังกายแค่ครั้งเดียวไม่ทำให้หุ่นดี การเขียนอีบุ๊กแค่บทเดียวก็ไม่จบเล่ม การทำคลิป YouTube แค่คลิปเดียวก็ไม่ทำให้ช่องเติบโต แต่การทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากที่สร้างผลลัพธ์ วินัยสำคัญกว่าแรงบันดาลใจครับ บางวันเราอาจจะไม่มีแรงบันดาลใจ แต่ถ้าเรามีวินัย เราก็จะยังคงทำต่อไปได้ครับ เรียนรู้จากความล้มเหลว หรือ fail forward ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนราคาแพงที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จครับ เปลี่ยนมุมมอง มองความล้มเหลวเป็น feedback ที่บอกเราว่าต้องปรับปรุงตรงไหน วิเคราะห์และปรับปรุง ถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง ครั้งหน้าฉันจะทำอะไรให้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำ Facebook แล้วยังไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ในทีแรก นั่นไม่ใช่ความล้มเหลวครับ แต่มันคือ feedback ที่ทำให้คุณรู้ว่าต้องโฟกัสไปที่อะไร และนี่แหละครับ คือการเรียนรู้จากความล้มเหลวที่แท้จริง
เสาหลักที่ สาม สร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเติบโต คุณไม่สามารถปลดล็อกศักยภาพสูงสุดได้ด้วยตัวคนเดียวครับ สภาพแวดล้อมรอบตัวมีผลอย่างมากต่อการเติบโตของคุณ เลือกคบคน แวดล้อมด้วยคนคิดบวกและส่งเสริมกัน พลังของคนรอบข้าง คุณจะเป็นค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดครับ ถ้าคุณอยากเติบโตก็ต้องอยู่ใกล้คนที่คิดบวก คนที่พัฒนาตัวเอง คนที่สนับสนุนคุณ หลีกเลี่ยงคน toxic คนที่มองโลกในแง่ร้าย คนที่บั่นทอนกำลังใจ จะดูดพลังของคุณไปหมดครับ การเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning โลกเราเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ การหยุดเรียนรู้คือการหยุดเติบโต และการหยุดเติบโตคือการหยุดปลดล็อกศักยภาพ หาความรู้จากหลากหลายแหล่ง หนังสือ คอร์สออนไลน์ พอดแคสต์ YouTube ผู้เชี่ยวชาญ สัมมนา อย่าหยุดพัฒนาทักษะใหม่ๆครับ ทักษะบางอย่างอาจไม่เกี่ยวข้องกับงานโดยตรง แต่สามารถต่อยอดและสร้างโอกาสใหม่ๆ ได้เสมอครับ ดูแลสุขภาพกายและจิตใจให้แข็งแรง พลังงานเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตและทำงานครับ ร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงคือพื้นฐานของการปลดล็อกศักยภาพ นอนให้พอ การนอนคือการซ่อมแซมและฟื้นฟูร่างกายและสมอง กินอาหารดีมีประโยชน์ ร่างกายที่ดีเริ่มต้นจากอาหาร ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพิ่มพลังงาน ลดความเครียด จัดการความเครียด หาวิธีผ่อนคลายที่เหมาะกับคุณ เช่น ทำสมาธิ งานอดิเรก ให้รางวัลตัวเองและเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆครับ อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองในทุกย่างก้าวนะครับ การให้รางวัลจะช่วยสร้างแรงจูงใจให้คุณไปต่อ บางทีเราก็มุ่งหน้าสู่เป้าหมายใหญ่จนลืมมองความสำเร็จเล็กๆ ระหว่างทางไปครับ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งสำคัญมากที่หล่อเลี้ยงกำลังใจของเรา การปลดล็อกศักยภาพสูงสุดในตัวเรานั้น ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หรือการรอคอยปาฏิหาริย์ แต่มันคือการเดินทางที่ต้องอาศัยความเข้าใจตัวเอง การวางแผนที่ชัดเจน การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย จำไว้นะครับว่า ในตัวคุณมีพลังที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่เสมอ เหมือนเมล็ดพันธุ์โอ๊กที่เราคุยกันตอนแรก คุณมีอำนาจที่รดน้ำ พรวนดิน และให้แสงแดดแก่เมล็ดพันธุ์นั้น ให้มันเติบโตเป็นต้นโอ๊กที่แข็งแกร่ง และยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ วันนี้เราอาจจะยังไม่เห็นภาพทั้งหมดของศักยภาพที่เรามี แต่ทุกก้าวเล็กๆ ที่เราลงมือทำในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่าย การเริ่มออกกำลังกาย การเริ่มอ่านหนังสือ การฝึกพูดหน้ากล้อง หรือแม้แต่การตัดสินใจว่าจะเรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆ ในสัปดาห์นี้ เหล่านี้คืออิฐก้อนแรกที่คุณกำลังสร้างเพื่อสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ของคุณเองครับ สำหรับทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากชวนให้คุณลองถามตัวเองสักคำครับ ว่าถ้าฉันดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมาใช้ได้เต็มที่ ชีวิตของฉันจะเป็นอย่างไร ลองจินตนาการดูนะครับ จากนั้นเลือกแค่หนึ่งสิ่งที่คุณจะลงมือทำในวันนี้ เพื่อเริ่มต้นปลดล็อกศักยภาพนั้นครับ จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆก็ได้ครับ เช่น เริ่มเขียนบันทึกว่าวันนี้คุณทำอะไรได้ดีบ้าง หรือวางแผนการออมเงินเล็กๆ น้อยๆ หรือแม้แต่การตัดสินใจว่าจะเรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆ ในสัปดาห์นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องชีวิตคิดบวก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ทุกวัน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ